สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ แม้ผมใส่เสื้อของ มา แมนยู <laughs> นะครับ คือทีม นะครับ <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ เราก็ได้นะให้ท่านได้รู้ว่าผมก็ นะครับ เชียร์แมนยูเหมือนกันนะฮะ ผมก็เชียร์แมนยูเหมือนกัน นะเพราะว่า เราชอบกีฬา เราชอบกีฬา นะฮะ เพราะฉะนั้นครับจากรายการของเราเนี่ยมันหลากหลาย มีทั้งเพลง มีทั้ง สาระ ที่เรานำมานะฮะ คืออย่างไรก็แล้วแต่ในปัจจุบันนี้ ใครจะคิดยังไงใครจะทำอะไร มันก็เรื่องของเขา แต่เรา ต้อง นะครับ สร้างมั่นให้กับตัวเอง เราสร้างมั่นให้กับตัวเอง อย่าไป นะฮะ อะไรให้ นะฮะมันเปลืองสมองเปล่าๆเขาก็มนุษย์ เราก็มนุษย์ เราก็อยู่ได้เขาก็อยู่ได้ ในโลกนี้ ถามหน่อยว่า มันมีอะไรที่ยั่งยืน มันมีอะไรบ้างที่ยั่งยืน นะใครตอบได้มั้งล่ะ ผมว่าตอบได้นะ ความดีเนี่ยยั่งยืน เนี่ยยั่งยืนแน่นอนที่สุด เพราะเหตุว่า ใครจะสร้างดีหรือไม่ดี ความชั่วความดีเนี่ย ยั่งยืนที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปัจจุบันนี้ เราอยู่ใน นะผืนแผ่นดินไทย นะ ตัวเป็นไทย ใจเป็นไทย ทั้งเนื้อทั้งตัวก็เป็นไทย นะฮะ แต่ไทย ไม่เคยเป็นทาสของใคร แต่ไทยเป็นทาสของตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ในปัจจุบันนี้ อะไรล่ะ ที่มันจะยั่งยืนอยู่ได้ นั่นคือความจริงใจ ความจริงใจครับ มันอยู่ได้ตลอด นะฮะ เรื่องเงินเรื่องทองใครเขาจะมีเราจะไปอิจฉาเขา เราอย่าไปอิจฉาเขา ให้เขามีไปเถอะ ให้มีเป็นหมื่นล้านพันล้านก็เรื่องของเขา นะฮะเพราะเราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวครับ เพราะเราเนี่ย อะไรที่เราได้เหนือกว่า เพชรเหนือกว่าพลอยเหนือกว่าเงินเหนือกว่าทอง ทั้งสิ้นมันอยู่ในตัวเรา มันอยู่ในตัวเราครับ คืออะไรอ่ะ คือความแข็งแรง ความแข็งแรงครับ มันอยู่ในตัวเรา นะฮะ มันอยู่ในตัวเรานี่แหละครับเราไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอก ถ้าเรามีโอกาส เราก็ดูแลร่างกายของเราให้ดี เพราะร่างกายของเราเป็นส่วนหนึ่งของ นะส่วนประกอบธาตุน้ำดินลมไฟ นะครับ ผมจะบอกให้ ธาตุอะไรถ้ามันขาดไปสักอย่างหนึ่ง มันก็ ไม่ดี เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า สิ่งที่พี่น้องทุกท่านเนี่ย ต้อง นะฮะตระหนักให้มากเลย ว่าร่างกายของเรา เราจะดูยังไงให้ดี ผมบอกเลยว่า หนึ่งอันดับแรกๆเลย ถ้าคุณไม่มีเท้า ถ้าคุณไม่มีขา คุณจะก้าวหน้าไปไม่ได้ แน่นอนที่สุด หรือใคร จะคัดค้านล่ะ เอาละถ้าเท้าเราก้าวได้เราก็ มีความแน่นอน ถ้า <coughs> เมื่อไหร่ เท้าเราก้าวไม่ได้เนี่ย เราจะทำยังไง นะทั้งที่เท้าอยู่กับเราเนี่ย แต่แล้วทำไมเราไม่ดูแลรักษาให้ดีล่ะ แล้วทำไมปล่อยให้เขาก้าวไม่ได้ ให้เขาปวดเข่าปวดสะโพกปวดบั้นเอวปวดหลังปวดคอปวดแขนปวดข้อมือปวดข้อนิ้ว นะครับข้อในตัวของเรา ข้อในตัวของเราทั้งหมด206ข้อ เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดี ต้องดูแลให้ดีครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องดูแล ดีแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า โทรศัพท์เบอร์อะไร แล้วเดี๋ยวท่านโทรกลับมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือ ก้าวแรก อันดับที่สอง ถ้ามีเท้าก้าวไปแล้วต้องมีสายตาด้วย สายตา นะฮะสายตาของเรา นะครับต้องให้ดี นะดวงตาของเรา ที่เรามองไม่เห็นครับ เนี่ยดวงตาของเราเนี่ยเรามองไม่เห็น นะฮะ ถ้าเราไม่ส่องกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงตา นะทำได้มองได้ นะครับไปทุกอย่าง เพราะฉะนั้นดวงตาดีอะไรดี เท้าก็ก้าวเดินได้ นะครับ และก็สิ่งเหล่านั้นก็จะไหลเข้ามาเทียเล็กเทียน้อย สร้างครอบครัวให้มีความสุข ถ้าตาแดง ตาแฉะน้ำตาไหล นะ และเบาหวานขึ้นตา อยากย่ายแมลงมุมขึ้นในดวงตา วุ้นตาเสื่อมจอประสาทเสื่อม คันตาแสบตา เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมและตามัวตาลายเหล่านี้อย่าทิ้งเอาไว้ นะครับอย่าทิ้งเอาไว้เป็นอันขาดถ้าขาดตาแล้วเหมือน โลกทั้งโลกจะมืดมิดไปหมดทีเดียวจะเปิดไฟซะอีกกี่พันดวงมันก็มาไร้ ปัญหานะครับมันก็ไร้ค่านะครับเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ท่านได้ บำรุงสายตา บำรุงสายตาครับนั่นคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม อีเซ่ EZE ก่อนนอน2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลครับ นะนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวบอกเบอร์ให้เดี๋ยวบอกเบอร์ให้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นคือสบู่ สบู่เนี่ยมันมีมากมายเป็นร้อยยี่ห้อแต่เราอย่าไป นะครับนะเราไม่แข่งขันอะไรกับใครเลยแต่เราแข่งขันกับคุณภาพของเรา นะ คือสบู่ยี่ห้อ นี้ นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมีมา 5-6 ปีไม่ใช่มีมานานแล้ว นะฮะ แต่เราเพิ่งมา ประชาสัมพันธ์ในประเทศไทยเพียง 5-6 ปีเท่านั้นนะครับและได้รับความนิยม มี3ชนิดนะฮะมี3ชนิด นั่นคือสบู่แซนนาดี ตราพรเจริญ สบู่แซนนาดี ตราพรเจริญ แน่ มี3ชนิดชนิดแรกคือเรียกว่า ทองพันช่างผสมขมิ้นและอีก9ชนิดด้วยกัน แต่9ชนิดด้วยกันครับ และอีกอย่างหนึ่งเป็น นะครับ สูตรที่2สูตรที่2ก็คือมะขามผสมน้ำผึ้งนี่ นะฮะ แล้วก็อีกหลายอย่างทั้งหมด9ชนิด และสูตรที่3นั่นคือ สบู่เยื่อไม้ สบู่เยื่อไม้ขัดผิว แน่และแก้คันได้ นั่นก็คือสบู่แซนนาดีตราพรเจริญครับมี3ชนิดนะ เนี่ยฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปาก ปากเนี่ย เราต้องแปรงฟัน ให้สะอาดทุกวัน นะครับนี่เป็นสมุนไพรแท้ๆล่าสุดแห่งวงการยาสีฟัน นั่นคือ ยาสีฟันสมุนไพรไววินเนอร์ ยาสีฟันสมุนไพรไววินเนอร์ ปากแตกลิ้นแตกเป็นละอองที่ลิ้น เสียวฟันปวดฟันเหงือกบวมเป็นลำนาจก็แปรงเสีย ทั้งหมด ที่หมายเลขนี้เลยนะฮะ063 889 3813 063 889 3813ครับ นะนี่แหละครับโทรศัพท์มาได้เลย นะให้พี่น้องทุกท่าน ได้มีโอกาส นะฮะนำไปบริโภคกัน แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะนี่แหละครับถือว่า ช่วยกัน นะ คือผมก็บอกแล้วว่าถึงเวลา เราก็มาพบกัน นะทุ่ง YouTube แห่งนี้ ช่อง YouTube นะอีเซ่ EZE บำรุงสายตาครับ นะสุพจน์พรเจริญ และก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ท่านรู้ไหม ว่าในปัจจุบันเนี่ย นะ บางคน ทำงานมา โอ้โหนี่ ยังไม่ได้เลื่อนชั้นเลย และยังไม่ได้เพิ่มเงินเดือนเลย <coughs> ขออภัย ยังไม่ได้เงินเดือนเลย นะฮะ คนเหล่านี้ ก็อาจจะเปรียบเหมือนว่าผมจะพูดถึงว่า รองเท้า เนี่ย นะฮะ มันเป็นรองเท้าหลายชนิดนะ รองเท้าเนี่ยมีรองเท้าหลายชนิด หนึ่ง หัวทู่หัวสั้นหัวแหลมเท้าส้นสูงอะไรต่ออะไรรองเท้า นะฮะ ก็ใช้กัน ไป นะฮะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยีเอามันไปเรื่อย ไปเหยียบย่ำโน่นไปเหยียบย่ำไอ้นี่บางทีไปเหยียบของนะครับ เน่าเน่า อะไรแบบเนี้ยไปเหยียบนั่น นะ แต่บางคนนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าเห็นแก่ตัว ไม่ ให้เหตุผล นะ พอไปซื้อรองเท้ามาปั๊บ ใส่ปุ๊บ เดิน นะฮะ เดินไปเดินไปเดินไป นี่ ก็หาว่ารองเท้ากัด หาว่ารองเท้ากัดหาเรื่องนะ หาเรื่อง ว่ารองเท้ากัด แต่หารู้ไหมว่าเราเนี่ยเห็นแก่ตัวเพราะเท้าเราโต เท้าเราโต เราก็ดันเข้าไปในไอ้ นะฮะ <laughs> รองเท้าเล็กๆมันก็บีบสิครับ มันก็กัดอะสินะ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าเนี่ย มันก็ช่วยให้เราไปทุกหนทุกแห่งนะแต่ก็ทุกคนไม่เคยเห็นความดีมันเลยทุกคนไม่เห็นความดีมันเลย เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีรองเท้าเนี่ยนะ คู่เนี่ยแพงๆนะเดี๋ยวนี้นะคู่ละ10,000 กว่าก็มี 20,000 ก็มี นะครับ นะผมจะบอกให้และอีกอย่างหนึ่งคนที่เขามีเงินมีทองนะเขายังมีเพชรพลอยนะเอาประดับไว้ที่เท้านะ ผมบอกให้ นะฮะไปดับไว้ที่เท้าเลยเขาเนื้อทั้งตัวเขาแหละ แต่บางครั้งเนี่ย เศรษฐียังขาดไฟนะ เศรษฐียังขาดไฟ ก็ต้องเอาไอ้ รองเท้าที่ฝังเพชรนั่นแหละเอาไปจำนำ เอาไปจำนำก็มี เห็นไหมครับรองเท้าเนี่ยบางทีมันช่วยเหลืออะไรเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันแต่คนเราไม่เคยเห็นคุณค่า นะครับไม่เคยเลื่อนชั้นให้มันไปอยู่ชั้นสูงเลยนะครับไม่มีโดนเหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลา นะฮะเพราะฉะนั้น คนสร้างความดีเนี่ย ก็ควรที่จะให้เขาได้มีโอกาส นะครับ รับในสิ่งที่ดีๆบ้าง นะครับเราก็ต้องเห็นคนอื่นเขามีค่าอย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัวนะครับดังที่ผมพูดไปนี่แหละ นะฮะรองเท้าเล็ก เอาเท้าไปใส่ แล้วมันก็กัดก็หาว่ารองเท้ากัดแน่ นะครับ แล้วบางครั้งนะรองเท้าเนี่ย ทะเลาะกันนะครับ นะ เมื่อหาอาวุธมาได้ก็ถอดรองเท้าส้นสูง บางทีสามี <laughs> เมียมาเจอสามีโอ้โหในครัวผู้หญิงมาปั๊บโอ้ถอดรองเท้าเลยตบกันก็มี นี่มันก็เกิดขึ้นเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น เราเห็นนะครับรองเท้าให้มีค่า บ้างแล้วท่านก็จะได้มีความสุขครับเราช่วยเหลือกันนะนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า คนเราเนี่ย นะครับอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก อยู่คนเดียวไม่ได้ นะ และถ้าอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วทำไงครับ ก็ต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ ถ้าเมื่ออยู่เป็นหมู่เป็นคณะแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงอ่ะ ก็เราก็ต้องมีความรักความสามัคคีต่อกัน นะ ทุกคน ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือกันได้ทุกเมื่อ นะครับ แล้วก็สิ่งอะไร ที่ควร พี่น้องก็นำมา สิ่งอะไรที่ควรพี่น้องก็นำมานะครับ เพื่อ หมู่คณะของเราจะมีความเจริญรุ่งเรือง นะ ไปในภายภาคหน้า ถ้า สิ่งอะไร ที่ นำมาแล้ว หายนะ พี่น้องพวกผมก็อย่านำมา และเว้นเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็หันหน้ามาปรึกษาหารือกัน ว่า เราจะทำยังไง ให้ นะครับมันเดินหน้าไปได้หมู่บ้านเราครอบครัวเรา เนี่ยนะครับมันก็ทำได้ทั้งนั้น นะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย ผมเห็นแล้วว่า คนเราเนี่ย คนจนเนี่ย มาก นะ คนจนนี่มาก ความจนนี่ ทุกคนก็โอดครวญกัน นะฮะโอดครวญกันมากมาย แต่ ทำไมอ่ะ เราจึงไม่มีเหมือนเขา ทำไมเราจึงไม่มีเหมือนเขา แต่เราก็ มี นะมีมือมีเท้ามีอะไรหมด ครบ32ทำไมล่ะครับ เราจึงไม่มีเหมือนเขา มันอยู่ที่บุญวาสนาหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ หรือ เราเป็นคนที่ สันโดษเดียวดาย คือไม่ยินดียินร้ายอะไรกับ ใครทั้งนั้น เรามีเท่าไหร่แล้วก็กินเท่านั้น เรามีน้อยเราก็กินน้อยเรามีมากแล้วก็กินมาก ถามว่า คนจน ทำยังไงครับ คนจนเนี่ย เพียงแต่ว่าขอให้ มีข้าวกิน ไปวันๆมีเครื่องนุ่งห่ม มียารักษาโรค นะฮะ เนี่ยครับไปวันๆก็พอแล้ว คนจน ต้องหาอาหารใส่ท้อง คนจนต้องหาอาหารใส่ท้อง และคนรวยล่ะ ก็เตรียมท้องไว้ใส่อาหาร นี่แหละครับมันก็ผิดกัน บางครอบครัว บางครอบครัวเห็นไหมครับ ข่าวจะมีมาอยู่เรื่อย นะ บางทีฆ่าลูก ฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าหมดทั้งครอบครัว แล้วก็มาฆ่าตัวเอง ให้จากโลกนี้ไปเลย เกิดใหม่ขออย่าได้ นะ ในที่ดีๆนะครับในที่ดีๆ นะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้า เรา มัวแต่ไปรอคนอื่นเขานะ รับรอง เราก็ นะ ตายก่อนแน่ เขาดูถูก ไม่เป็นไร เขาดูถูกไม่เป็นไร แต่ว่า ถ้าเราไม่มีงานทำไม่มีเงิน นี่สิครับ เรา ตายแน่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่ารอเขา เราต้องก้าวไปข้างหน้าที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าเท้าต้องก้าวไปข้างหน้า อย่าถอยหลัง แล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันค่อยๆมาเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า เรา นะ ไม่โลภโมโทสันอะไรกับใคร เราก็เอาคำของในหลวงเนี่ยมาใส่ไว้ในจิตในใจ นะบอกว่าเรา อยู่กันแบบพอเพียงนะครับ นะพอเพียง นะถ้าเรายังไม่ได้เราก็ต้อง นะทำต่อไป เราอยู่แค่พอเพียงเราก็สบายใจ นะนี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ใน ปัจจุบันนี้ เราทำอะไรล่ะ นะเราทำอะไรอยู่ เนี่ย ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีๆ เราก็ค่อยๆทำไป เรา นะเกิดมาเป็นมนุษย์ ประเสริฐสุดว่าอะไรทั้งสิ้น เรารู้ดีรู้ชั่ว และเราก็รู้ชอบด้วย นะ คืออย่างไรล่ะครับ คนเรา อยู่ในศาสนาพุทธเราต้องมีธรรมะ ธรรมะอยู่ในจิตอยู่ในใจ นะเราไม่โกรธ เราไม่เกลียดและเราไม่อาฆาตใครทั้งสิ้นนะครับ เรา นะปล่อยวางเอาไว้ และมีพรหมวิหารสี่ อยู่ในจิตอยู่ในใจ พรหมวิหารสี่บางทีบอกแหมนี่ไม่รู้ว่าพรหมวิหารสี่คืออะไรก็เมตตา เมตตาครับก็คนที่เขาด้อยกว่าเราเห็นแล้ว เราถ้ามีโอกาสเราก็ช่วยเขา เราก็ช่วยเขาครับนะ เนี่ยก็ช่วยเขา กรุณา เนี่ย นะครับ นะก็ เราก็ อะไรก็แล้วแต่ เนี่ย ก็ปราณีเขาอะไรเขา นี่แหละครับ คืออย่างไรก็แล้วแต่ เมตตาเนี่ยมันทำให้เรา มีความสุขใจได้ เมตตากรุณา นะ มุทิตาอะไรต่ออะไรเนี่ย นะครับ ความพอยินดีความวางเฉยอะไรเนี่ยมันอยู่ในตัวนี้หมด และเราก็เป็นคนที่ ไม่ นะครับเอารัดเอาเปรียบใคร เราไม่เอารัดเอาเปรียบใคร เราก็อยู่ได้แบบเรานี่แหละ นะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ในสิ่งที่พี่น้องทุกท่าน จะดำเนินชีวิตไปได้ ก็ต้อง มีธรรมะอยู่ในจิตอยู่ในใจ นะเดินไป นะครับอะไรก็แล้วแต่ตาช่างว่าตรงเหรอไม่หรอก ตาช่างเนี่ยใครบอกว่าตรง นะครับไม่มีตรงหรอกครับผมกล้ายืนยันได้ ธรรมะสิครับตรง นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยตรงเป๋งไม่มีเอ็นเอียงเลยแน่นอน นะมนุษย์เราถ้าเรา รู้แล้ว นะฮะ คือเราก็เลือกคบเอาสิครับ เราเลือกคบเอาได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจากรายการ ของผมเนี่ย ผมก็นำเรื่องเพลงบางครั้งนะครับเราก็ไม่ได้เปิดหรอก เราก็พูดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีเรื่องให้พูดไงทุกวันเนี่ย นะเห็นไหมครับ ฆ่าฟันกัน แล้วก็เห็นกันเป็นประจำเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องบอกแล้ว ว่าในปัจจุบันเนี่ย นะฮะ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การสื่อสารก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราก็จะต้องระมัดระวังให้มาก นะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ ถ้า เราทำได้เราก็รีบทำแต่ เราทำไม่ได้เราก็ต้องพิจารณาดูก็แล้วกัน นะฮะ คือท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก่อนจากไปวันนี้ นะครับกระผมสุพจน์พรเจริญ ก็บอกให้ท่านได้ทราบกันอีกนิดหนึ่งว่านะฮะ คนเราเขาบอกว่า อันความตายนั้นอยู่ข้างกายไม่เคยห่าง เปรียบเหมือนดังเงาตามตัว ไม่ไปไหน ช้าหรือเร็ว ทุกทั่วหน้า ก็ต้องตาย วันสุดท้าย คือที่หมายอันเดียวกัน สหายเอ๋ย หยุดแกร่งแย่งชิงเถิด คงประเสริฐสันติ เกษมสัน หามาได้เท่าไหร่ ต้องจากมัน คือวันนั้น วันที่เรา เข้าโลงนอน นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทุกท่านนะครับ นะ คือต้องนึกถึงเพราะฉะนั้น เราสร้างนะครับความดีให้กับตัวเอง และก็ให้กับครอบครัวให้กับคนอื่นให้กับประเทศชาตินะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านรักกันอย่าเกลียดกัน และให้อภัยกัน ทุกคนต้องมีคุณธรรมและจริยธรรม สิ่งที่ควรจำคือผู้มีพระคุณ ชาติ ศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย อย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าทำหินแตก อย่าแยกแผ่นดิน อย่าโกงกินชาติเท่านี้ท่านก็มีความสุขใจแล้ว จากความปรารถนาดีจากกระผมสุพจน์พรเจริญ ขอทุกท่านรักกันและโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ